สวัสดีครับ ผมได้มีโอกาสฟังสิ่งที่ท่านดรไมตรี เต็มศิริพงศ์ประธานสวนเสือพูดถึงเรื่องการเชื่อมต่อรถไฟมาถึงประเทศไทยจากประเทศจีนนั้นสำคัญมาก ลองมาฟังวิสัยทัศน์ท่านดูนะครับ
ก็ได้ผมไปกับท่าน ไอ้ ประจีนก็คือรองนายกไปประชุมที่เซี่ยงเหมือน คุยหัวข้อเดียวอะไรรู้ไหม รถไฟ ทำไมเมืองไทยต้องการรถไฟเมืองจีนเราพอทราบไหม เราพอทราบไหมทำไมเราต้องพยายามทำให้รถไฟให้ได้ แต่จริงๆคือไทยเราจีนเขาไม่สนใจแล้วเขาปล่อยแล้วตัดหาง คุยมาห้าปีไม่มีอะไรคุยแล้วคุยอีกแล้วก็ แบบหาย หรือว่าเขาจะเอาที่ดินของสองข้างทางอะไรข้างทางของ รถไฟ จีนเขาเข้าไปทำไมไม่รู้ ปล่อยเขา อะไรที่ไม่ชอบไทยเรามี รถไฟความเร็วสูงจากจีนมาอะไรไม่ชอบรู้ไหม คุณทำรถยนต์ไม่ชอบมาก บริษัทเครื่องบินที่อะไรก็แล้วแต่เขาไม่ชอบ รถไฟเส้นนี้ทั้งหมดกี่ยาวเท่าไหร่รู้ไหมจากคุนหมิงมาถึงกรุงเทพเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย กิโล ถ้าเราวิ่งชั่วโมงละสองร้อยกิโลต้องใช้กี่ชั่วโมง เจ็ดชั่วโมง ทีแรกคิดคร่าวๆก็ว่ากิโลละค่ารถไฟ ราคาคร่าวๆกิโลละร้อยไปกิโลละบาทแปดสิบตังค์ ก็เท่าจากคุนหมิงวิ่งมากรุงเทพ เที่ยวหนึ่งแค่ สองพันห้าร้อย บาท ถ้าบวกลบไปมาก็ ห้าพัน บาทเท่ากับ หนึ่งพัน หยวน มันมีความหมายอะไรรู้ไหม รถไฟเส้นนี้ต้องผ่านไทย จากคุนหมิงเข้าประเทศอะไร ประเทศลาว ลาวแล้วก็เฉียวเวียดนามเฉียวเขมรแล้วก็ยิงเข้าหนองคาย ไปกลับคนจีนไปกลับนะฮะ หนึ่งพัน หยวน ภาคตะวันตกของจีนเนี่ยพวกเราเราพอมีข้อมูลไหมฮะ ทั้งหมดมีสิบเอ็ดมณฑล กันดารแล้วไม่มีอะไรท่องเที่ยวอยากไปนอกอยากมากเลย ยิ่งยิ่งทุ่มเทชีวิตอยากชาตินี้ถ้ามีโอกาสไปเที่ยวคนไทยแล้วรอบหนึ่งเนี่ยอุทิศชีวิตได้อยากมามากชอบคนไทย เขาบอกเขารอรถไฟเส้นนี้ ทั้งหมดประชากรของภาคตะวันตกของจีนเนี่ยสิบเอ็ดมณฑลประมาณห้าร้อยล้านคน เขาบอกว่าเขา ถ้าเขามาเที่ยวเมืองไทยกับเที่ยวทางรถไฟผ่านรถไฟเส้นนี้นะ แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่มีกี่คน ห้าสิบล้านวันนี้เราเก้าล้านคนเราก็จะตายแล้วเมืองแตกแล้ว เมืองแตก รถไฟเส้นนี้ถ้าเปิดนะฮะ มันได้เปรียบก็คือว่าคนไทยนี่ไอ้คนจีนเนี่ยเที่ยวไทยนี่เหมือนเที่ยวบ้านเอง ถูกกว่าเขาบอกถูกกว่าไปเที่ยวกวางเจาถูกกว่าไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้ถูกกว่าไปเที่ยวปักกิ่งเนี่ย ค่าใช้จ่ายไม่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของไปเที่ยวบ้านเรา เที่ยวได้กี่ประเทศเฉียว ลาวเฉียวเขมรเฉียวเวียดนามมันวกไปวกมาได้ วันหนึ่งลงไทย วันหนึ่ง ก็สองคนจีนเขาบอกว่ารถคือเที่ยวนี้ไทยเราก็มีความภูมิใจว่าเราสนิทกับจีน แล้วเวียดนามเนี่ยทะเลาะกับจีน เราก็บอกว่าไอ้ตรงนี้เราไม่มีโอกาส สุดท้ายอะไรด้วยเดือนที่แล้วประกาศออกมาแล้ว เวียดนามติดต่อกับจีนเนี่ยสินค้าที่ส่งไปไปมาหาสู่จีนเนี่ย ถึงเท่าไหร่รู้ไหมไทยเราวันนี้มีห้าหมื่นล้าน ยู เอส ดอลลาร์เราดีใจเราบอกว่าเราพยายามดิ้นห้าปีให้ครบหนึ่งแสนล้าน ไอ้มาเลบอกว่าปีหน้ามันจะถึงหนึ่งแสนล้านแล้วปรากฏเวียดนามเท่าไหร่แล้ววันนี้ วันนี้หนึ่งแสนล้าน
นี่แหละครับวิสัยทัศน์ของท่านดรไมตรี ซึ่งให้ความเมตตากับทาง ลูกศิษย์ของโรงเรียนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทยของเราครับ ขอบคุณมากครับ